ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักการเมืองหาเสียงจะมีการเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า เนี่ย หลายคนก็คงเห็นป้ายหาเสียงของนักการเมืองหลายพรรคหลายคนนะครับว่า สิ่งที่นักการเมืองเหล่านี้ยกขึ้นมาเป็นอันดับแรกเป็นหัวข้อแรกๆเลยก็คือ ในเรื่องของนโยบายต่างๆที่เอาใจชาวนาชาวไร่โดยรวมก็คือเกษตรกรไทยนั่นแหละว่า เราจะทำให้สินค้าเกษตรมีราคาที่ดีขึ้นเราจะชดเชยอย่างง้นอย่างนี้ครัวเรือนหนึ่งจะต้องมีรายได้เพียงเท่านี้ แล้วสุดท้ายเนี่ยผมมองดูแล้วนะครับว่า นโยบายต่างๆของพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามนะครับ ข้อแรกที่พรรคการเมืองต่างเหล่านี้หยิบยกขึ้นมาก็คือ ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรถามว่าเราต้องดีใจไหมกับนโยบายของพรรคต่างๆเหล่านี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คงจะดีใจนะครับว่า ถ้าพูดแล้วนะครับพรรคการเมืองต่างมีนโยบายหาเสียงพูดแล้วเนี่ยเขาก็ทำแต่ปัจจุบันนี้นโยบายหาเสียงมันก็คือนโยบายหาเสียงไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานจริง เกษตรกรแล้วก็คนไทยทั่วไปนี่อาจจะคงชินชาหรือว่าเคยชินกับนโยบายของพรรคการเมืองหลายพรรคนะครับในช่วงระยะเวลา ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีนโยบายที่สวยหรูตั้งแต่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ สองพัน สามพัน เพิ่มเงินต่างๆเขาทำได้ถามว่าทำไมทำได้เพราะว่าคนเหล่านี้เป็นฐานเสียงของนักการเมืองอย่างโจ่งแจ้งเลยครับปัจจุบันนี้แต่ในเรื่องของที่ทำไม่ได้แต่ก็ยังหาเสียงก็คือในเรื่องของนโยบายผู้สูงอายุในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันนี้นโยบายของเกษตรกรนั้นแทบทุกพรรคหยิบยกขึ้นมาว่าจะช่วยเหลืออย่างโน้นอย่างนี้จะทำให้เกษตรกรอยู่ดีกินดีลืมตาอ้าปากได้แต่ลืมไปไหมครับว่า นโยบายต่างๆเหล่านี้เราได้รับความเจ็บปวดพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรได้รับความเจ็บปวด จากนโยบายของพรรคการเมืองเหล่านี้จากนักการเมืองเหล่านี้ว่า พูดได้แต่ทำไม่ได้ทำไมถึงพูดได้แต่ทำไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาจะทำในอนาคตหลังจากที่ได้เป็นรัฐบาลแล้ว มันไม่มีเงินที่จะทำครับ ทุกวันนี้ประเทศไทยนี่หารายได้ได้น้อยกว่ารายจ่ายที่มีอยู่ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับท่านลองไปดูไปศึกษาข้อมูลเลยก็ได้ครับว่า ประเทศไทยปัจจุบันนี้ ข้อมูลหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี นั้นพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ครับตั้งแต่สมัยยุคโควิดมาแล้วครับก็สะสมเรื่อยมา ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับเรามีเงินมีทองในการที่จะพัฒนาประเทศชาติอย่างที่เรียกว่าไม่ขาดมือคล่องมือแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังอันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรหลายคนคนไทยทั่วไปนี่ก็คงรู้ดีว่านโยบายต่างๆเหล่านี้ บางนโยบายนั้นไม่มีวันเป็นไปได้แต่ก็ยังปล่อยให้มีการหาเสียงทั้งๆที่กฎหมายก็เขียนไว้อยู่ว่า นโยบายหาเสียงต่างนั้นมันต้องเป็นไปได้ ไม่มีพรรคไหนหรือว่าคนไหนนักการเมืองคนไหนเลยนะครับว่าบอกว่าจะเอาเงินมาจากไหนแต่มีนโยบายที่สวยหรูบอกว่าพี่น้องเกษตรกรต้องอยู่ดีกินดีสินค้าเกษตรต้องราคาดี พอได้เป็นรัฐบาลนะครับไม่ว่าใครก็ตามครับก็กลายเป็นเพื่อนของฮุนเซนก็กลายเป็นเพื่อนของพ่อค้านายทุนหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองใส่พรรคพวกใส่พรรคการเมืองของตัวเอง แต่สรุปสุดท้ายเกษตรกร เขาไม่เคยคิดในหัวสมองเลยครับว่า นโยบายต่างๆที่พูดมานั้นเขาจะทำ ในช่วงรัฐบาลไม่กี่ยุคกี่สมัยที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้นครับดังนั้นคำพูดที่ว่าตอนหาเสียงตอนเลือกตั้งเกษตรกรมาที่หนึ่งแต่พอได้เป็นรัฐบาลเกษตรกรถูกลืมเป็นคนแรกอันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็สำหรับนักการเมืองไทยปัจจุบันนี้ไม่ว่าพรรคไหนก็ตามนะครับสำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันน่าจะพอๆกันแต่ถามว่ามันดีมันชั่วหรือว่ามีความคิดในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากน้อยต่างกันบางพรรคบางคนบางกลุ่มก็มาแบบเทาๆบางคนบางกลุ่มก็มาแบบ เป็นเจ้าขุนมูลนายบางคนก็มาแบบทุนหนาทุ่มไม่อั้น แบบนี้แต่สุดท้ายกลุ่มคนเหล่านี้ก็เข้าไปมีบทบาทในทางการเมืองก็หาผลประโยชน์ใส่ตัวเองใส่พรรคพวกเหมือนเดิมแต่สิ่งที่มันน่าช้ำใจและก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาก็คือ พอได้เข้าไปปุ๊บเกษตรกรอย่างเราก็ถูกลืมปั๊บ พอถูกลืมเป็นไงครับเวลาที่สินค้าเกษตรราคาตกต่ำเช่นราคาข้าวราคาอ้อยราคามันสำปะหลังตกต่ำไปประท้วงที่หน้าทำเนียบรัฐบาลเป็นไงครับ รัฐมนตรีที่ออกมารับเรื่องจากพี่น้องเกษตรกร คำพูดแรกที่เขาพูดก็คือ งบประมาณไม่เพียงพอเกษตรกรควรหันไปปลูกอย่างอื่นอันเนี้ยก็พูดออกมาได้บางครั้งบางคนนะครับหนักข้อนี่ งบประมาณที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทุกวันนี้มันเป็นภาระ พูดอย่างนี้เลยก็มีครับถามว่าเขาพูดอย่างนี้มันถูกต้องไหมมันก็ถูกต้องครับแต่ถามว่าวิธีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลนั้นพวกท่านมีปัญญาที่จะคิดมีปัญญาที่จะทำให้มันจริงจังไหม เกษตรกรไทยประชาชนคนไทยนี่ มีความคิดความอ่านหรือว่ามีความพร้อมที่จะทำทั้งแรงกายแรงใจแต่พวกท่านในฐานะที่พวกเราเลือกท่านไปเนี่ย ท่านมีความคิดความอ่านในเรื่องนี้หรือไม่ หรือเพียงแค่เวลามาเลือกตั้งแล้วใส่นโยบายสวยหรูจะช่วยอย่างง้นอย่างนี้แต่สุดท้าย ก็กลายเป็นลิงหลอกเจ้าอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยสำหรับนักการเมืองกับพี่น้องประชาชน ผมย้ำนะครับว่าไม่ว่าพรรคไหนผมไม่เคยเชียร์พรรคไหนเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าก็ให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนดูเอานะครับว่าเวลาเลือกท่านควรเลือกพรรคไหนพรรคไหนที่คิดว่าอาจจะมีทางพอที่จะเป็นไปได้ ท่านก็เลือกไปครับไม่ได้ว่ากันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดแล้วก็อยากบ่นให้ฟังก็คือนโยบายต่างๆเหล่านี้นะครับทำไมออกมาแล้วออกมาทำหลอกพี่น้องเกษตรกรหลอกประชาชนคนไทยทั่วไปว่าจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ทั้งๆที่ระบบการเงินการคลังของประเทศไทยนั้นก็รู้อยู่แล้วว่ามันวิกฤตปัจจุบันนี้นะครับถามว่ามีเงินสำรองเยอะไหมเยอะครับแต่หนี้สาธารณะนั้นมันสูงมากพอสูงปุ๊บก็เหมือนคนเป็นหนี้แหละครับกู้ไปกู้มากู้ไม่ไหวก็ใช้เท่าที่มีประเทศไทยก็กำลังเดินสู่จุดนั้น พอใช้เท่าที่มีเป็นไงครับ ก็พัฒนาได้ไม่เต็มที่การทุจริตโกงกินก็เบ่งบานคอร์รัปชันเต็มที่ปัจจุบันนี้นะครับ ถามว่ามีหน่วยตรวจสอบเป็นไงครับมีสตงมีปปช ท่านก็ดูเองแล้วครับว่าขนาดหน่วยตรวจสอบเองนี่ก็ยังมีข่าวในเรื่องนี้ไม่ว่างเว้นในแต่ละวันเลยนะครับหลักฐานที่เห็นเด่นชัดก็คือช่วงแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็ดูเอาว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องปัจจุบันนี้ก็ยังไม่จบเลยยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครใครต้องรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนเลยครับ ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่านโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนให้มากกว่านี้ไม่ใช่ว่าขายฝันไปวันๆหลอกชาวบ้านไปวันๆหลอกเกษตรกรไปวันๆ เอาที่มันทำได้จริงเอาที่มันทำให้พี่น้องเกษตรกรพอมีหวังว่า พี่น้องเกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือตามนโยบายเนี่ยเกษตรกรอย่างเราเนี่ยไม่อยากได้นโยบายที่มันขายฝันนโยบายที่มันสวยหรูนโยบายที่มันเป็นไปได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องการนโยบายที่มันเป็นไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึงแม้ว่าจะเป็นเงินน้อยนิดหรือว่าจะเป็นการช่วยเหลือที่มันน้อยนิดก็ตามแต่ถ้ามันเป็นไปได้นี่เราก็ยอมรับได้ดีกว่านโยบายที่มันขายฝันแต่สุดท้ายก็หลอกพี่น้องเกษตรกรหลอกให้ดีใจ อันนี้พี่น้องเกษตรกรรู้แล้วก็โดนหลอกมาทุกยุคทุกสมัยจะหลอกมากหลอกน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นป้ายหาเสียงต่างๆของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยปัจจุบันนี้แล้วก็เกษตรกรไทยนี่ผมก็คิดว่าเราก็คงเชื่อไม่ได้หรือว่าเชื่อได้ก็เพียงน้อยนิดปัจจุบันนี้โดยเฉพาะ นโยบายต่างๆที่มันเวอร์วังอลังการสุดท้ายเป็นยังไงครับ อย่างเช่นนโยบายช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรต้องอยู่ดีกินดีข้าวตันละ หมื่นห้าพัน ตันละ สองหมื่น เป็นยังไงครับ ตันละ สี่พัน ตันละ ห้าพัน ก็อยู่แบบเนี้ยถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นปัญหาสินค้าเกษตรจากประเทศข้างบ้านอย่างเช่นทางฝั่งพม่าทางฝั่งเขมรโดยเฉพาะเขมรนี่สินค้าเกษตรเข้ามา แล้วไอ้นักการเมืองไทยที่เราเลือกไปเนี่ยแล้วก็พ่อค้านายทุนที่มันค้าขายกันอยู่เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรล่ะครับ เลือกไปก็เงียบกริบปัญหาต่างๆราคาข้าวตกต่ำสสก็แหกปากมาบอกว่าจะช่วยอย่างง้นอย่างนี้รัฐบาลต้องช่วยแต่สุดท้ายสสที่เราเลือกไปมันก็เป็นเพียงแค่การสร้างวาทกรรมให้ตัวเองดูดี ทั้งๆที่ก็รู้อยู่แก่ใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสินค้าเกษตรกรไทย พวกท่านรู้แต่พวกท่านก็ยัง นิ่งแล้วก็ออกมาแสดงบทบาทเรียกร้องแทนพี่น้องเกษตรกร อันเนี้ยผมคิดว่าเราควรที่จะปรับปรุงหรือว่าปฏิรูปอะไรต่างๆให้มันดีขึ้นสำหรับประเทศไทยเช่นระบบราชการที่มันห่วยแตกอยู่ในปัจจุบันนี้ระบบสันดานระบบนิสัยของนักการเมืองที่มันย่ำแย่อยู่ในปัจจุบันนี้เพราะว่าประเทศไทยปัจจุบันนี้ท่านสังเกตดูนะครับว่านอกจากปัญหาทุจริตคอร์รัปชันของระบบราชการแล้วเนี่ยทุจริตคอร์รัปชันในระบบของชาวบ้านพ่อค้านายทุนมันก็มีครับมันฝังรากลึกไปแล้วปัจจุบันนี้ ถามว่าการทุจริตมันส่งผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรยังไง ส่งผลกระทบแน่นอนครับอย่างแรกก็คืองบประมาณที่ถูกทุจริตไปนั้นแทนที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก็กลับไปเข้ากระเป๋าพ่อค้านายทุนข้าราชการชั่วๆแบบนี้มันก็ทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรนั้น ด้อยลงอันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาสังคมการพัฒนาประเทศชาติเนี่ย ถ้ามีการทุจริตเรื่องต่างเหล่านี้บอกได้เลยนะครับว่า กลายเป็นเรื่องที่ด้อยพัฒนาเช่นอะไรครับปัจจุบันนี้ที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่เช่นระบบการศึกษาไทยที่มันด้อยพัฒนาเพราะงบประมาณต่างๆนะครับโดยรวมนะครับไม่ใช่เฉพาะในส่วนของกระทรวงศึกษา งบประมาณโดยรวมของประเทศเนี่ยสุดท้ายมันก็ถูกทุจริตไปทำให้ระบบการศึกษาไทยนั้นได้รับผลกระทบไปอย่างเต็มๆเลยครับปัจจุบันนี้ประเทศไทยด้อยพัฒนาจีนเทาจีนดำฝรั่งเทาเขมรเทาไทยเทานี่เต็มประเทศเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะระบบการศึกษาไทยมันไม่พัฒนา ถึงพัฒนาก็พัฒนาไม่เต็มที่ พอระบบการศึกษาไม่พัฒนาเป็นไงครับคนไทยก็โดนหลอกระบบต่างๆที่เราควรพัฒนาที่เราควร พัฒนานวัตกรรมต่างๆให้มันทันโลกทันเหตุการณ์ก็ไม่มีคนรุ่นใหม่ๆขึ้นมาพัฒนาให้ทันท่วงที สิ่งต่างเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าหดหู่แล้วก็น่าเสียดายนะครับว่า นักการเมืองเองก็ ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอแต่กลับกลายเป็นว่านักการเมืองบางคนบางกลุ่ม พัวพันกับกลุ่มสีเทามีข่าวกับกลุ่มสีเทากันไม่เว้นรายวันอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองต่างไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ อะไรต่างๆก็ตามนะครับที่บอกว่าจะเติมเงินให้กับครัวเรือนหนึ่งจะเติมเงินอย่างงุ้นอย่างนี้รายได้ไม่ต่ำกว่าเท่านี้เท่านี้หรือว่าจะทำให้คุณภาพชีวิตพี่น้องเกษตรกรประกันราคาข้าวทำให้สินค้าเกษตรกรราคาดีสรุปสุดท้ายมันเป็นเรื่องที่เพ้อฝันทั้งสิ้นเกษตรกรอย่างเราเนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วว่า เราต้องการนโยบายที่มันทำได้จริงปฏิบัติได้จริง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น พวกท่านทำได้ไหมสำหรับนักการเมืองไม่ใช่ว่าเอาแต่คำพูดไปพูดพูดสวยหรูแต่สุดท้ายบอกว่าเงินไม่มีรองงบประมาณแล้วท่านพูดทำไมครับ ดังนั้นนโยบายต่างๆเหล่านี้ เราควรมีการทบทวนในการเลือกคนเลือกสสที่จะมาเป็นตัวแทนของเราเพราะนโยบายหลายอย่าง ต้มตุ๋นพี่น้องประชาชน ผมบอกได้เลยนะครับว่า ดังนั้น ณ วันนี้ปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรไทย ขอให้ทบทวนทำความเข้าใจให้อย่างลึกซึ้ง แล้วเลือกพรรคที่มันเป็นไปได้สำหรับพี่น้องเกษตรกร ไม่ใช่เลือกพรรคที่มันเพ้อฝันหาเสียงไปวันๆขอบคุณครับ